Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life.
ครับผมก็ขอสวัสดีกราบเรียนท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่อง OAT TV นะครับ ตอนนี้วันนี้ผมก็จะมาสอนโกง ROV นะครับ โกงตังนะครับ โกงคูปองและก็ โกงเพชรนะครับ ขั้นแรกถึงเข้ามาถึงช่องนี้แล้วครับก็ขอให้กดไลค์กด Subscribe และกดแชร์นะครับสำหรับใครที่กดเลยนะครับ ก็เข้าไปรับชมกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราต้องมีนี่ก่อนครับ นะครับนี่นะครับ ให้ดู ครับ EX File Poller นะครับ ที่เราต้องมีก็คือ EX File Poller นะครับ แอปนี้ครับหาโหลดได้จากที่ Play Store นะครับ พิมพ์ว่าแอปแตกไฟล์ก็เห็นเลยนะครับ ครับครั้งแรก เข้าไปเลย ส่วนไฟล์นะครับ นี่ครับ ผมเข้ามาที่ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลด ของผมดาวน์โหลดนะครับ ผมจะยังไม่ให้นะครับ แต่ ผม จะพูดยังไงดีนะครับ ถึง 1,000 ไลค์เมื่อไหร่ครับ ผมให้เลยครับลิงก์ดาวน์โหลด ไฟล์นี้นะครับ ไฟล์โกงเงิน ROV นะครับ มีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ ถ้าผมไม่ถึง 1,000 Subscribe นะครับ 1,000 ไลค์นี่เอง ผมก็จะไม่ให้นะครับ สัญญากันแล้วนะครับ ผมก็ได้นะครับ ถึงนั้นแล้วครับ ผมก็แตกไฟล์เลยนะครับ แตกไฟล์นั่นเนี่ย แตกไฟล์ครับ ลืมไปครับ มันต้องมีรหัสด้วยนะครับ รหัสก็คือ rov.com นะครับ ผมจะบอกแต่รหัสนะครับ ตอนนี้ นะครับ บันทึกไว้เลยนะครับสำหรับใครที่ยังลืมนะครับ rov.com นะครับ แตกไฟล์เสร็จแล้วครับ นะครับ มันก็จะได้ไฟล์นี้ครับ เอาไปลงที่ Data นะฮะ คัดลอกไปเลยนะครับ กดย้าย เข้าไปที่ Android นะครับ นี่ครับ Android เข้าไปที่ Android แล้วก็ Data นะครับ Data แล้วก็ Garena ROV นะครับ เข้าไปที่ไฟล์ แล้วก็ นี่ครับตัว T นะครับ TBSIOG นะครับคลิกเข้ามาโอ้ยผิด <laughs> ขอโทษนะครับท่านผู้ชมนะครับผมก็ลืมนิดนึง มันเอาไปไว้ตรงไหนวะ ใช่แล้วครับตัวนี้ครับ RESO RES นะครับคลิกเข้ามานะครับ แล้วก็ เดี๋ยวใช่ไหมวะ ผมก็ลืมนิดนึงนะครับ ใช่ครับวางตรงนี้เลยนะฮะ กดวางนะครับ ครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ผมวางเสร็จแล้วนะครับ ก็ เข้าไปดูที่ ROV กันเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมจะให้ เข้าไปดูตอนถึงเกมนะครับสต็อปไปก่อน นะครับเห็นไหมครับ ขึ้น 9M เลย เป็นไงครับโกงได้เลยครับ นะครับอย่าตื่นเต้นครับสำหรับใครที่เห็นแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ บ๊ายบายก็ขอจบคลิปแค่นี้ครับไปทำกันเลย ครับ เองครับอย่าลืมไปต้องกดไลค์ให้ถึง 1,000 ก่อน บ๊ายบาย
นะครับขออธิบายนะครับบางคนอาจจะงงไปนิดนึงครับ M นะครับที่เห็นเป็นตัว 9M นะครับหมายถึง M 100,000 ถึง 1 ล้านนะครับส่วน K นะครับหมายถึง 10,000 นะครับที่เราเห็นกันนะครับ แต่ที่เป็นตัว 9M นะครับเพราะว่า 100,000 ถึง 1 ล้านนะครับบ๊ายบาย